มาเรื่องของกรมทหารราบที่ สิบสาม ก็มีเรื่องกิจกรรมราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่แจกจ่ายน้ำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม มอบหมายให้พันตรีสนทนาบุตรดีนายทหารฝ่ายการข่าวกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นผู้แทนพร้อมด้วยกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายประจักษ์ศิลปาคมโดยมีพลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งและขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและรถยนต์บรรทุกน้ำของหน่วยออกแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคในพื้นที่บ้านเครือหวายดินตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยในครั้งนี้ได้แจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรประชาชนได้รับความช่วยเหลือจำนวน หก ครัวเรือนทำให้ผู้นำชุมชนและประชาชนได้รับการช่วยเหลือที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับมีความรู้สึกดีใจปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากที่หน่วยงานทหารได้เข้ามาให้การช่วยเหลือในครั้งนี้